รับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ สองพัน บาทเลยนะครับ แนะนำสองรุ่นนะครับ เหรียญแบบ ทั่วไปนะครับที่เราพบเจอกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบปกติยังขายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญแบบที่ หายากนะครับ นักสะสมต้องการเหรียญหายาก และผมก็มาทำคลิปรับซื้อแบบหายากนะครับ มีตัวอย่างจริงๆให้ดูนะครับ เอาสองรุ่นนะครับ สองรุ่นที่สอบถามกันมาบ่อยนะครับ ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ไม่ได้ระบุไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นปีสามห้านะครับเหรียญสิบบาท ปีพศอะไรก็ได้นะครับ ทุกปีพศ ถ้าใครเจอเหรียญสิบบาทที่เป็นพระเศียรตรงแบบเนี้ยผมรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ อันนี้ฟังชัดๆนะครับ เหรียญสิบบาททุกปีพศนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบเนี้ยรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง สองพัน บาทนะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ สืบเนื่องมาจากแบบแรกนะครับ อันเนี้ยรับซื้อทุกปีพศนะครับ ยกเว้นอยู่รุ่นเดียวนะครับ ก็คือรุ่นนี้มีข้อยกเว้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทปีกาญจนาภิเษก แบบปกติ จะเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้ว ไม่ได้รับซื้อนะครับ ดูคลิปนี้เป็นหลักเลยนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกหรือว่า ทุกชนิดราคานะครับ ถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาท ถ้าใครเจอแบบที่เป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ รับซื้อห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ เอาชัดๆเลยนะครับ จำคลิปนี้ไว้เลยนะครับ เหรียญหมุนเวียนแบบปกติทั่วไป ถ้าเป็นพระเศียรตรงขายได้นะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งถึง สองพัน บาทเหรียญปีกาญจนาภิเษกทุกรุ่นนะครับ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาท ถ้าเจอแบบที่เป็นหัวกลับแบบนี้ขายได้นะครับ ก็ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครฟังไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจนะครับ ดูคลิปอีกครั้งนะครับ หรือว่าแชร์คลิปนี้ไว้หน้าเฟซหน้าเพจก็ได้นะครับ มีแบบนี้ขายได้เลยนะครับ